Instruction Cycle นะครับ
อ่าตามโจทย์นะคือจงออกแบบชุดคำสั่งให้ ซี พี ยู สามารถประมวลผลโปรแกรม for loop j เท่ากับศูนย์ j น้อยกว่า สิบ และ j บวกบวกโดยข้างในคือ b เท่ากับ b บวก j นะครับผม สามารถประมวลผลได้โดยให้คำสั่งมีขนาด แปด บิตนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น MIPS instruction set นะครับผม เป็นดังภาพเลยครับ ครับก็ตัวของ instruction fetch นะครับผมก็คือเราจะให้ program counter มีค่าตรงกับ address กับคำสั่งนะครับผมเพื่อจะให้ memory นำคำสั่งตัวนั้นมาเก็บไว้ที่อ่า instruction register นะครับผม ซึ่งคำสั่งที่ใส่ก็คือจะเป็น li อาร์ ศูนย์ สิบ นะครับ
ค่ะ ส่วน decode นะคะ ก็จะแปลงค่าจาก register มาไว้ที่ control logic ค่ะ
Operand ครับ จะดึงค่าจาก Control Logic ดึงค่าศูนย์กับไอ้ดึง อาร์ ศูนย์กับสิบมาเตรียม execute ที่ เอ แอล ยู ครับ
Execute นะคะ โหลดข้อมูล L I มาไว้ที่ อาร์ ศูนย์ ค่ะ มีค่าเท่ากับ สิบ
Resource Store นะครับ หลังจาก execute ประมวลผลเสร็จเก็บค่า สิบ เก็บไปอัปเดตที่ อาร์ ศูนย์ ครับ Next instruction นะครับ จบวงรอบแล้วรอเรียกใช้วงรอบใหม่ครับ
ไปก็กลับมาที่ทางด้าน instruction fetch อีกรอบนะครับผม เราจะให้ program counter มี address ตรงกับคำสั่งชุดต่อไป เพื่อให้ memory ส่งค่าคำสั่งมาที่ instruction register ซึ่งเป็นคำสั่ง add i อาร์ ห้า อาร์ หก ศูนย์ นะครับผม
ค่ะ ส่วน decode นะคะ จะทำการค่าจาก register มาเก็บไว้ที่ control logic
Operand ครับ จะดึงค่าหกกับศูนย์จาก Control Logic ไปเตรียม execute ที่ เอ แอล ยู ครับ
Execute นะคะ จะโหลดข้อมูล add i นะคะ ที่ อาร์ หก เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ใส่ อาร์ ห้า
Resource Store นะครับ หลังจากการ execute เก็บค่า เก็บค่าศูนย์ไปอัปเดตที่ อาร์ ห้า นะครับ Next instruction นะครับ จบวงรอบแล้วรอเรียกใช้วงรอบใหม่
ก็กลับมาทางด้านของ instruction fetch อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เราจะให้ memory นั้นส่งค่าคำชุดคำสั่งมาที่ instruction register นะครับผม
ค่ะ ส่วน decode นะคะ ก็ทำการแปลงค่าจาก register มาเก็บไว้ที่ control logic อีกครั้ง
Operand ครับ จะดึงค่าศูนย์จากไอ้ดึง อาร์ ศูนย์ จาก Control Logic อ่าไปที่ A L U เพื่อเตรียม execute ครับ
Execute นะคะ จะเปรียบเทียบค่าของ อาร์ ห้า เท่ากับ อาร์ ศูนย์ นะคะ อาร์ ห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ อาร์ ศูนย์ มีค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ
Resource Store นะครับ หลังจาก execute เปรียบเทียบค่า ระหว่าง อาร์ ห้า กับ อาร์ ศูนย์ ค่าไม่เท่ากัน เอาค่าไปเก็บไว้ที่ Memory Address Register นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ เพื่อรอใช้คำสั่ง ศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ใน instruction นะครับ จบวงรอบแล้วรอเชรอเรียกใช้วงรอบใหม่ครับ
ก็ instruction fetch นะครับผม เราก็จะเรียกใช้ชุดคำสั่งชุดต่อไปที่ instruction register นะครับผม
ค่ะ ส่วน decode นะคะ ก็จะแปลงค่าจาก register มาไว้ที่ control logic ค่ะ
Operand ครับ จะดึง อาร์ ศูนย์ ไอ้ อาร์ หก กับหนึ่งจาก Control Logic ไปที่ A L U เพื่อเตรียม execute ครับ
Execute นะคะ จะโหลดข้อมูล add i นะคะ ที่ อาร์ หก เท่ากับ หนึ่ง ไปใส่ register ค่ะ
Resource Store นะครับ เก็บค่าจากการ execute นะครับ ไปไว้ที่เก็บไปไว้ที่อัปเดตที่ อาร์ หก นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง Next instruction นะครับ เรียกใช้คำสั่งต่อไป
ก็ instruction fetch นะครับผม ก็คือจะเป็นการให้ memory ส่งค่าชุดคำสั่งไปที่ instruction register นะครับผม
ส่วน decode นะคะ ก็จะแปลงคำสั่งจาก register มาเก็บไว้ที่ control logic ค่ะ
Operand นะครับ ดึงค่า J จาก Control Logic ไปไว้ที่ A L U เพื่อเตรียม execute ครับ
Execute นะคะโหลดข้อมูล L นะคะ ส่งค่า ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ register ค่ะ
Resource Store นะครับ ส่งค่า ส่งค่า Memory Address Register แล้วเรียกใช้ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง ต่อ Next instruction นะครับ จบวงรอบแล้วรอเรียกใช้วงรอบใหม่
แล้วก็ก็จะทำ loop นี้ไปเรื่อยๆ จนคำสั่งของ beq อาร์ ห้า อาร์ ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์หก จะได้ผลลัพธ์ว่า อาร์ ห้า และ อาร์ ศูนย์ มีค่าเท่ากัน ก็เป็นอันจบ loop โดยกระโดดไปที่ตำแหน่งของ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์หก ครับผม